เคยคิดไหมคะว่า ในจักรวาลอันกว้างใหญ่และหนาวเย็นนี้ ยังมีสถานที่หนึ่งที่หนาวยิ่งกว่าความหนาวของจักรวาลเอง ที่แห่งนั้นไม่ได้อยู่ในนิยาย แต่มีอยู่จริง และนักดาราศาสตร์เรียกมันว่า Boomerang Nebula Boomerang Nebula อยู่ห่างจากโลกของเราประมาณ ห้าพัน ปีแสง มันคือเนบิวลาที่ถือกำเนิดขึ้นในช่วงสุดท้ายของชีวิตดาวฤกษ์ดวงหนึ่ง เมื่อดาวเริ่มโรยรา มันปล่อยก๊าซออกมาด้วยความเร็วมหาศาล มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อวินาที ก๊าซเหล่านั้นขยายตัวอย่างรุนแรง และเมื่อการขยายตัวเกิดขึ้นเร็วมาก พลังงานก็ถูกดึงออกไปอย่างต่อเนื่อง ผลที่เกิดขึ้นคือ อุณหภูมิลดลง ต่ำลง ต่ำลงกว่าที่ใครเคยคาดคิด นักวิทยาศาสตร์จาก NASA และ E S A ใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศ Hubble ศึกษาบริเวณนี้อย่างละเอียด สิ่งที่พวกเขาพบทำให้ทั้งวงการต้องเงียบงัน อุณหภูมิใน Boomerang Nebula อาจต่ำลงจนใกล้ 1 kelvin ในขณะที่อุณหภูมิพื้นหลังของจักรวาลทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด kelvin นั่นหมายความว่าที่แห่งนี้หนาวกว่าจักรวาลทั้งจักรวาลรอบตัวมัน มันคือสถานที่ที่หนาวที่สุดที่มนุษย์เคยค้นพบในเอกภพ แม้จักรวาลจะดูเยือกเย็นและว่างเปล่า แต่ก็ยังมีบางมุมที่เย็นยิ่งกว่าความเย็นทั้งหมดที่เรารู้จัก Boomerang Nebula คือบทเตือนใจว่า เอกภพยังเต็มไปด้วยความลึกลับ งดงาม และเหนือจินตนาการของมนุษย์ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามไว้ แล้วพบกันในตอนต่อไป